สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้องหนิงมื้อนี้หนิงพามากินข้าวเนาะค่ะ น้ำพริกปลาร้าปลาส้มส้มผักเสียน
ส้มผักเสี่ยน
เออพาอ้ายเพิ่นมาในเมนูของอีสานขนานแท้เด้อค่ะเพิ่นนี่ป่ะพี่กินเลยเนาะค่ะ มามาค่ะพี่น้อง
มามาครับ
<laughs> ข้าวเหนียวเด้อค่ะพี่น้องวันนี้
ผมข้าวเจ้านะครับ
ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าเนาะค่ะวันนี้อ้ายเพิ่นกินข้าวเจ้านี่กินข้าวเหนียวป่ะพี่เอาเลยกินเลย มาในบรรยากาศช่วงเที่ยงๆนะคะ
ผักเยอะแยะเลย
ผักเยอะแยะเลย น้องใหม่ต้มด้วยค่ะพี่น้องน้องใหม่อยู่นี่ไอเพิ่นหดน้ำไว้กำลังออกเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นน้ำพริกน้ำพริกปลาร้าสดเนาะพี่เนาะ อืม อันนี้ส้มผักเสี่ยนเนาะค่ะพี่น้อง มีทั้งผักไทยผักอีสานเนาะ <laughs> ไม่หัวข้างหน้ามาเลย ผักกระเฉดด้วยค่ะพี่น้อง แก่ไหมลูกเล็ก
อยากจะแก่อยู่
อืม เมนูกินข้าวอร่อยนะ <laughs> ปลาส้มกำลังดีเลยเนาะพี่เนาะ เปรี้ยวกำลังดีเลย หน่อไม้หวานดีเนาะ
อ่อน
อืมผักเสี้ยนนี่เป็นยาด้วยนะพี่ แต่ก่อนเคยเจ็บท้องแม่เอาน้ำผักดองผักเสี้ยนนี้ให้กิน
อืม
หาข้าวหาน้ำมากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ดูข่าวหลายพื้นที่โดนพายุฤดูร้อนนะพี่น้อง ขอให้พี่น้องปลอดภัยกันทุกพื้นที่เด้อค่ะพี่น้อง ไม่ตกสักทีพอมาก็หนักเลยเนาะ ไปพัดอยู่น้อง มองบ่มีบ้านคนพุ่นนะพี่เนาะ แก่ใช่ไหม
จ้ะ
อืม แดดลงพาข้าวพอดีเลย <laughs> อิ่มอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง
อร่อยด้วย
<laughs> พริกปลาร้าสดหอมเนาะ อืมข้าวเหนียว
กับข้าวอะไรสู้กับข้าวบ้าน
อืม กับข้าวบ้านๆอร่อยสุดแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> เป็นกับข้าวที่คุ้นเคยเนาะค่ะพี่น้อง ใหญ่ใหญ่โตมากกับเมนูแบบนี้นะ ปลาตะเพียนเนื้อมันเยอะนะพี่เนาะ แต่กระก้างก็เยอะ
ก้างก็เยอะ
<laughs> เอานี่ยังมามาทำปลาส้มเนาะอร่อยด้วยสิ เมนูเขาเบิดติบของแท้เด้อค่ะพี่น้อง อืม
อร่อยจริง
อืม ที่มีอันพี่น้องเพิ่นถามมาเนาะค่ะว่า หนิงอายุเท่าใดแล้ว บ้านอยู่ไสเนาะค่ะ ผลลางคนที่เบิ่งบ่จบฮอดตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง มันก็ลืมบอกตอนต้นๆ หนิงเป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญเนาะค่ะจังหวัดอำนาจเจริญนะคะพี่น้องแต่ว่าหนิงมาอยู่กับอ้ายเพิ่นอยู่จังหวัดสระบุรีเนาะค่ะ อ้ายเพิ่นอายุเอ้ยประมาณ <laughs> หัวเลย อ้ายเพิ่นเป็นคนจังหวัดสระบุรีเลยเนาะค่ะ หนิงอายุสี่สิบปีเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปแบบ บอกเนาะ <laughs> สี่สิบปีบริบูรณ์นะคะพี่น้อง แต่ว่า น่าจะไปก่อนอายุหน่อย <laughs>
คนทำงานเนาะ
เฮ็ดงานหนักเนาะค่ะพี่น้อง
คนทำงาน
อืม เฮ็ดงานผ่านมาหลายงานหลายการ งานก่อสร้างงานโรงงานอดหลับอดนอนเนาะค่ะ อืม ไปเลยปะค่ะพี่น้องแซ่บหลายอิ่มหลาย
ตรงมัน
อืม ตรงท้องจะอร่อยสุดแล้ว <laughs> ปลาส้ม ป่ะอิ่มไหม ไปเนาะแซ่บอิ่มหลายเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้นี่ก็ได้เมนูบ้านๆมาฝากพี่ฝากน้องผู้อยู่ทั้งไกลทั้งไกลผู้อยู่ทั้งต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้องนี่กินเพื่อเด้อค่ะปาเนาะพี่ไปเนาะไปละค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนี่ก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้หนิงได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้หนิงก็พี่พิเชียนลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ